สวัสดีครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องคำว่ากล้าได้กล้าเสียกันครับผมไปอ่านเจอในหนังสือมาบอกเลยว่าอยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกคนคุณรู้ไหมครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เลย นะครับผ่านคำนี้มาทั้งนั้นกล้าได้กล้าเสียมาทั้งนั้น แต่คนที่อยากจะประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ นะครับ ไม่กล้า ไม่กล้าที่จะลงทุนกลัวเลยแหละครับคำว่ากลัวเนี่ยมาก่อนกลัวอะไรครับกลัวเสียเวลากลัวเสียเงินกลัวทุกอย่างกลัวอะไรหลายๆอย่างนะครับ ที่ยังไม่เกิดขึ้นด้วยซ้ำนะครับแต่กลัวไปก่อน คนส่วนมากเป็นแบบนี้ คนที่จะประสบความสำเร็จได้หรือความสำเร็จต่างๆนะครับมันต้องอาศัยความพยายาม ความอดทนและที่สำคัญเลยนะครับความทุ่มเทความอดทนกับความทุ่มเทเนี่ยสำคัญมากๆเพราะมันต้องผ่านเรื่องราวความสำเร็จมันจะมีอุปสรรคนะ นะครับอุปสรรคมันก็เลยต้องมีความ อดทนและก็ทุ่มเทกับสิ่งนี้และความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นถ้าเราอดทนมันได้ทุ่มเทอยู่กับมัน นะครับคนที่ประสบความสำเร็จ เขาผ่านเรื่องคำว่ากล้าได้กล้าเสีย เสียอะไรครับเสียโอกาสในบางอย่าง บางครั้งอาจจะต้องตัดสินใจ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ 50-50% เลย 50-50 เลยหรือไม่ก็ 30-70% เลยประมาณนี้เลยนะครับ จริงอยู่ว่าการจะลงทุนทำอะไรหรือ ตัดสินใจอะไรมันจะต้องใช้ข้อมูลหลักฐานตารางเปรียบเทียบต่างๆนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 70-80% แต่มันจะมีบางคนนะครับ รอนะฮะรอเก็บข้อมูลหลักฐานความพร้อม 90% 100% คุณรู้ไหมครับ หลายคนเสียโอกาสตรงนี้มากๆเสียโอกาสมากๆจริงๆเพราะกว่าจะเก็บข้อมูลหลักฐานต่างๆครบ 90 หรือ 100% เนี่ย มันเสียโอกาสคนอื่น ฟ้าโอกาสนั้นไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำตามหลังคนอื่นไปเรียบร้อยแล้วจริงไหมจริงหลายคนคิดได้ครับ แต่ ทำไม่ได้และไม่กล้าตัดสินใจเท่านั้นเอง โอเคครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ